ครั้นรุ่งแจ้งแสงสางสว่างล่า ทองประสีตื่นตาหาชา ไม้ ล้างหน้าตำหมาก ใส่ปากไว้ นั่งเคี้ยวใบใบ แล้วตรอง การ จึงร้องเรียกตาสน กับตาสาว ยายมิ่งยายเมา เป็นเพื่อนบ้าน ปรึกษาว่าตูข้า จะขอวานคิดอ่านขอลูกสาวสี ประจัน เท่าแก่รับคำแล้วอำลา ไปเคหา แต่งตัวขมีขมัน นุ่งผ้าตามะกลำดูคำครัน ห่มปักไม้มัน ดูเหมาะ ตา ทองประสีนุ่งผ้า ตาบัวปอก ห่มขาวพุดดอกพอสมหน้า พร้อมกันทันใด ก็ใครคลา ข้าถือสมุกมากสาก ตะบัน พลายแก้วก็เสก ขี้พึ่งให้ ด้วยใจกรณี ดีขยัน เท่าแก่รับเอา เข้าสีพลัน ยายทองประสีนั้น นำหน้า มา ครู่หนึ่งถึงบ้านสีประจัน แกตัวสั่นร้องเรียกให้ดูมา สีประจันเปิดหน้าต่างพลางแลมา เห็นแล้วเรียกข้า ด่าอึง ไป อีนั่นอายอีนี่ อีขี้ครอก แขกมาหาบอก แกกูไม่ บ่าวกลัวตัวสั่น ลงบันได วิ่งไขว่มารับ ขึ้นเรือน พลัน แล้วเอาเสื่อสาดมาลาดปู หมากพลูใส่เชียนขมีขมัน มานั่งล้อมพร้อมหน้า พูดจากัน สีประจันปราศัย ทาย ทัก ตูนึกนึกสงสาร อทองประสี จากกันไปหลายปี ดีดัก ร่างรูปสูบสีด ลงผิดนัก หัวงอกฟันหัก ดูหนัก ไป เมื่อเป็นโทษท่านได้โปรดให้ข้าผัว ครั้งนั้นตัวอเจ้า ไปอยู่ไหน กับลูกชายหายไป อยู่แห่งใด สิบเอ็ดปีแล้วจึงได้ มาพบ พาน เดี๋ยวนี้สุขทุกข์ อย่างไรน้อง พอทำมาหากินเป็นถิ่นฐาน หรือขัดสนจนใจ ด้วยภัยพาน ที่มาบ้านตูนี้ ด้วยเหตุ ใด